ในฐานะที่พวกเราทุกคนเป็นชาวพุทธนะเป็นพุทธศาสนิกชนเรียกว่าเป็นพุทธบริษัทเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะทีนี้การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ยหลักๆก็คือ ในทางพระก็ตั้งใจศึกษาปฏิบัติแล้วก็รู้อะไรแล้วก็มาแสดงธรรมให้ญาติโยมฟังญาติโยมรู้ก็จะได้ไปปฏิบัติต่อไปศึกษาต่อไปทำต่อเนื่องตามที่พระท่านได้ปฏิบัติมาแล้วได้แนะนำมาแล้วเมื่อนำมาสอนโยมแล้วทีนี้โยมก็ ช่วยกันอุปถัมภ์อุปถากพระภิกษุสามเณรทีนี้ในบุญกฐินเนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่า ชาวพุทธเราเนี่ยจะทำกฐินนี่คือเป็นเรียกว่าบุญตามกาลปีหนึ่งเนี่ย ทำได้แค่เดือนเดียว นะหลังจาก ออกพรรษาแล้วจนกระทั่งไปถึงลอยกระทงปีหนึ่งทำได้แค่ เดือนเดียวนะแล้วก็มีข้อกำหนดต่างๆมากมายเลยนะเพราะฉะนั้นบุญกฐินจึงเป็นบุญที่สำคัญเป็นบุญประจำปีนะบุญเรียกว่าบุญที่จำกัดกาลของพวกเรา สำหรับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์รวมเยาวชนชัยนาทนะในปีนี้เนี่ยก็มีการทอดกฐินนะแล้วก็มีวัตถุประสงค์ในการใช้ปัจจัยบริวารกฐินเนี่ยก็จะนำไปซื้อที่ดินเพิ่มนะขยายที่ดินเพิ่มและสร้างถนนนะ สร้างถนนทางเข้านะคือเทพื้นคอนกรีตนะเทพื้นคอนกรีตทางเข้าเทเฟสแรกก่อนนะก็ยาวประมาณสัก400 เมตรนะให้เข้าแล้วก็วนออกได้สะดวกเพราะว่าช่วงหน้าฝนก็ตามเนี่ยโอ้คนมาปฏิบัติธรรมคนมาทำกิจกรรมในศูนย์นะมาแล้วถนนมันไม่ค่อยสะดวกถนนเนี่ยเดิมก็ทำไว้เนี่ยก็เอาทำว่าพอใช้ได้ก็ใช้มานี่ศูนย์เข้าปีที่9แล้วนะไม่เคยพัฒนาอะไรเกี่ยวกับถนนเลยนะว่ามันขรุขระไปหมดแล้วนะปีนี้ก็เลย จำเป็นต้องทำแล้วนะแล้วก็พอเราสร้างถนนเนี่ยทำถนนเทคอนกรีตนะก็จะได้อานิสงส์ใหญ่เลยนะก็คือว่าเหมือนกับว่าเราได้ทำทางให้คนเนี่ยจะมาปฏิบัติธรรมสะดวกนะมาสร้างบุญกันสะดวกทำเส้นทางการปฏิบัติธรรมเส้นทางการสร้างบุญนะนึกไปถึงนู่นเลยนะอดีตของพระโพธิสัตว์เราที่เป็นสุเมธดาบสเนาะชาตินั้นเนี่ยโอ้เจอพระตีมังกรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จผ่าน เนาะแล้วก็เขาทำทางกัน ก็มีหลุมอยู่นะก็คือมาช่วยกันทำทางทีนี้ชาวบ้านเห็นสุเมธดาบสเป็นดาบสมีอภิญญาก็เลยให้ตรงที่ทำยากๆหน่อยแต่พระดาบสที่มีอภิญญานี่รู้สึกบอกถ้าใช้อภิญญาแล้วมันไม่กลัวจะได้บุญน้อยเลยใช้ไม่ใช้ฤทธิ์อะไรเลยทำไปทำไปทำไปเสร็จก็เป็นไง ไม่ทันพระเจ้าและพระสงฆ์ผู้ติดตามมาเยอะแล้วจะถึงแล้วอ่ะก็เลยนอนเอากายทอดปิดหลุมปิดบ่อตรงนั้นเพื่อให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกข้ามไปอย่างนั้นนะ นึกถึงอย่างนี้แล้วเราทำถนนนี่ก็เหมือนกับทำทางให้คนได้มาปฏิบัติธรรมสะดวกสะดวกมาศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสะดวกสะดวกมาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสะดวกสะดวกนะก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้มาร่วมบุญกฐินปีนี้แล้วก็ที่ที่ขยายเพิ่มเนี่ยก็คือเป็นที่ด้านหน้านะ โยมเขาก็มีอารมณ์จะขายแล้วนะแล้วเราก็ ต้องถ้าไม่ซื้อตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะยิ่งแพงเข้าไปใหญ่นะก็เลยรีบทอดกฐินปีนี้ก็จะทำสองส่วนนี้นะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาทเนี่ยก็จะทอดกฐินกันในวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นะก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมทำบุญกันแล้วก็อานิสงส์ของผู้ที่ทำบุญกฐินเนี่ยนะ อานิสงส์เบื้องสูงสุดเลยถ้าไปเกิดเป็นชายเนี่ยก็จะได้บวชแบบเอหิภิกขุปสัมปทาถ้าเป็นหญิงก็จะได้เครื่องประดับมหารัตดาปราสาทนะเครื่องประดับใหญ่ที่ยังเหมือนนางวิสาขาเนี่ยนะแล้วก็ ถ้าในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะได้อานิสงส์บุญกฐินเป็นบุญผ้าเราก็จะได้อานิสงส์มีผิวพรรณวรรณะผ่องใสสว่างไสวนะแล้วก็เนื่องจากเราสละทรัพย์ทำทานเนี่ยนะมันก็จะได้ทรัพย์ไง นะก็คือเราสละทรัพย์ตัดความตระหนี่ออกเราก็จะได้ทรัพย์เราทำมากเข้ามากเข้ามาเข้าทรัพย์นี้ก็จะเป็นเสบียงบุญในการเดินทางในวัฏสงสารก็เอาบุญใหญ่ด้วยกันแล้วอีกอันนึงนอกจากทำที่ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วคือทำถนน นะโอ้โหทำทางให้คนมาปฏิบัติธรรมมาฟังคำสอนพระเจ้านี่นะโอ้โห มันน่าทำนะไม่เหมือนทำทางไปที่อื่นเรียกว่าเราก็ถางทางพระนิพพานไปด้วยนะ